เฮ้ย มะนาวแต่งตัวบ้าอะไรของหนูเนี่ย
ก็พี่บอกว่าหนูสกปรกหน้าขยะแขยงไม่ใช่เหรอหนูก็แค่กลัวว่าอาหารที่หนูจับเนี่ยแล้วพี่จะไม่กล้ากิน
เป็นบ้าอะไรของเธอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
อ่ะก็ฆ่าเชื้อโรคไงแค่นี้ก็สะอาดแล้วกินได้แล้ว
แล้วมันจะกินได้ยังไง เฮ้ย เอ้ามะนาวมะนาว แม่ โอ้โหกินยังไงเนี่ย มะนาวเอาโปรเจกต์มาให้พี่หน่อยดิพี่ลืมมาที่บ้านอ่ะ
หนูไม่ว่างอ่ะ
เอ้า อะไรนักหนาวะ โอ้โหวันๆไม่เห็นทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆพี่ให้เอาเอกสารมาให้พี่หน่อยแค่นี้ทำไม่ได้หรอ
ก็หนูมันน่าขยะแขยงไงหลังคลอดเสร็จเนี่ยแผลผ่าตัดที่หน้าท้องของหนูอ่ะมันก็น่าเกลียดกับตะขาบเลยไม่ใช่หรือไงถ้าเพื่อนพี่เห็นนะเขาก็จะไม่โอเคกับหนูเอานะ
พี่ว่าหนูตั้งใจหาเรื่องพี่มากกว่า ไหนขอดูหน้าลูกหน่อยสิ
อย่ามาจับ อาจ้าจ้า
มะนาวพี่เป็นพ่อของลูกนะเว้ย
แต่ลูกคลอดออกมาจากท้องของหนูนะพี่บอกว่าหนูสกปรกหน้าขยะแขยงไม่ใช่หรอเพราะฉะนั้นอย่ามาจับ
นี่มะนาวหนูเป็นอะไรเนี่ยวันๆพูดแต่คำพวกนี้หมายความว่ายังไงมะนาว มะนาวลูกไหมพี่ดีนะมะนาวเดี๋ยวก่อนมะนาวมะนาวเดี๋ยวก่อนมะนาวมะนาวมะนาว มะนาวแล้วก็ดิมะนาวมะนาว
ไม่ได้เรื่องเลย
นั่นดิแม่เมียบ้านหนึ่งไม่เป็นแบบนี้เลยจะประชดประชันเพื่ออะไรก็ไม่รู้
ฉันพูดเนี่ยหมายถึงแกเมื่อก่อนคำพูดพวกนี้แกเป็นคนพูดกับมะนาวก่อนไม่ใช่หรือยังไงฮะ
คนไข้อีกนิดนึงนะคะหายใจเข้าลึกๆค่ะ คนเดียวจบแล้วค่ะคนไข้
นี่ ออกมาทำไมอะ
โอ้ยแม่ผมทนดูไม่ได้หรอกมันขยะแขยงกันตายแม่ก็ดูต่อไปแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้ย
พี่เทนให้หนูไปนอนโรงพยาบาลดีไหมพยาบาลเขาจะได้ดูแลพี่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้
แล้วหนูจะไปเสียเงินทำไมเรา
พี่เทนพี่เป็นไรไหม
แผลมันเปิดอะเช็ดเองได้ปะ
แล้วหนูจะเช็ดเองได้ยังไงอะเช็ดตรงนั้นมันลำบากนี่คะ
หนูก็รู้ดิว่าพี่เป็นคนรักความสะอาดมากแค่ไหนอะแล้วมันสกปรกขนาดนี้พี่เช็ดได้ไงหาวิธีเองแล้วกันเดี๋ยวทำไม่ได้เนี่ยให้แม่มาเช็ดให้ เหม็นชิบหาย เฮ้ย มะนาวทำไมเอาเสื้อผ้าพี่กับหนูมาซักรวมกันแบบนี้อะ
ทำไมถึงซักรวมกันไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ เอามานี่ เฮ้ย อะไรเนี่ยมะนาวโตขนาดนี้ต้องขี้เยี่ยวราดด้วยเหรอไม่สกปรกแบบนี้อะ
นี่แกพูดอะไรของแกฮะโอ้ยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะไปไหนก็ไปเลยไปไปไป
อ๋อพี่เทน พี่จะไปไหนเหรอคะ
ก็พอดีว่าบริษัทเขาเรียกตัวพี่กระทันหันน่ะพี่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่แต่ที่พี่ทำไปเนี่ยก็เพื่อที่จะทำงานหาเงินมาได้เยอะๆจะได้มาช่วยให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้นไง
ค่ะงั้นพี่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
ไปก่อนนะ
อะไรนะมาอยู่บ้านกูเดือนหนึ่ง ไอ้เทนเมียมึงเพิ่งคลอดลูกไม่ใช่เหรอวะ
กูว่าอย่าพูดถึงมันดีกว่าพอมึงพูดถึงมันทีไรนี่นะกูนึกถึงตอนที่มันคลอดลูกอ่ะกูจะบอกอะไรให้นะทั้งเลือดทั้งแผลที่ท้องมันเนี่ยแบบดำอย่างนี้ขยะแขยงว่ะ เลิกพูดถึงมันแล้วว่าช่วงเนี้ยเราเที่ยวกันให้เต็มที่ดีกว่าเว้ย
ได้
โอ้ดันดิดันดันเออป๊อปดันเรากันเรากันโอ้โห เทนก็แค่บ่นเฉยๆเองมาแม่ไม่เห็นต้องซีเรียสขนาดนั้นเลย
ผู้หญิงหลังคลอดเนี่ยนะเป็นช่วงที่อ่อนแอที่สุดคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเขาเขาจะจำไปตลอดชีวิตเลยนะ
โหแม่แต่นี่มันก็ครั้งแรกของผมป้ามันก็ต้องค่อยๆปรับตัวดิ
แล้วแกทำอะไรฮะโน่นคนที่เขาตั้งท้อง9 เดือนเขาจะต้องคลื่นไส้อาเจียนแพ้ท้องไหนจะปวดแข้งปวดขาปวดหลังเขาต้องรับผิดชอบในการคลอดลูกแล้วแกล่ะ ฮะง่วงนอนก็ไปนอนพอนอนเยอะๆมาเหนื่อยก็ออกไปเที่ยวฉันถามแกหน่อยเหอะแกทำอะไรบ้าง เขาเนี่ยนะรู้ทั้งรู้ว่าอันตรายถึงชีวิตเขาก็ยังคลอดลูกแล้วแกทำอะไร พูดทำร้ายจิตใจเขา แค่ทำร้ายจิตใจเขายังไม่พอแกยังรังเกียจเขาอีก ถามจริงเหอะแกยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าฮะแกยังที่จะสมเป็นพ่อคนอยู่ไหม
ผมผิดไปแล้วครับแม่ขอโทษครับ
จะมาผิดมาขอโทษกับฉันมันจะได้ประโยชน์อะไรฮะโน่นไปขอโทษเมียแกนู่น
มะนาว พี่ขอโทษนะพี่ผิดไปแล้วอ่ะพี่ไม่ควรรังเกียจหนูแบบนี้คนที่สู้เพื่อพี่คนที่คลอดลูกให้พี่น่ะมีแต่ มะนาว ยกโทษให้พี่นะ หนูเคยบอกพี่ใช่ไหมว่าหลังคลอดเนี่ยหนูอยากไปพักผ่อนอยากไปทะเลใช่ไหมพี่ก็จะพาหนูไปนะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยพี่จะเป็นคนออกให้หนูทั้งหมดเลยและต่อจากนี้เป็นต้นไปพี่สัญญานะว่าพี่จะดูแลหนูกับลูกให้ดีที่สุดอะ พี่รักมะนาวนะ
หนูก็รักพี่เหมือนกันค่ะ